พระผงขุดสระเล็กของหลวงปู่เผือก วัดกิ่งแก้ว จังหวัดสมุทรปราการ ถือเป็นหนึ่งในพระเครื่องยอดนิยมและหายากของวงการเลยครับ ด้วยชื่อเสียงของหลวงปู่เผือกที่ได้รับการยกย่องเป็นเทพเจ้าแห่งปากน้ำทำให้วัตถุมงคลของท่านเป็นที่ต้องการอย่างมาก ประวัติความเป็นมา พระผงรุ่นขุดสระนี้สร้างขึ้นเมื่อครั้งที่หลวงปู่เผือก ท่านบูรณปฏิสังขรณ์วัดกิ่งแก้ว และมีการขุดสระน้ำขึ้นในพื้นที่วัด เพื่อเป็นที่ระลึกแก่ลูกศิษย์ลูกหา และชาวบ้านที่มาร่วมแรงร่วมใจกันสร้างทำให้วัตถุมงคลรุ่นนี้มีพุทธคุณที่เข้มขลัง และมีความหมายในเชิงของการร่วมมือร่วมใจกันสร้างกุศล เอกลักษณ์ของพระผงขุดสระเล็ก พิมพ์ทรง พระผงขุดสระของหลวงปู่เผือกมีหลายพิมพ์ทรง ทั้งพิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็ก และพิมพ์แจกแม่ครัว พิมพ์สามเหลี่ยม โดยพิมพ์เล็กนี้จะมีขนาดกระทัดรัด เนื้อหามวลสาร พระผงรุ่นนี้สร้างจากผงพุทธคุณและมวลสารศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่หลวงปู่เผือกได้รวบรวมไว้ โดยเนื้อหาของพระมักจะถูกกล่าวขานว่า มีความคล้ายคลึงกับพระสมเด็จวัดระฆังอย่างมาก พุทธคุณ มีความเชื่อกันว่า พระผงขุดสระของหลวงปู่เผือก มีพุทธคุณในด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย และเจริญก้าวหน้าในชีวิตทำให้เป็นที่หวงแหนของผู้ครอบครอง ค่านิยม เนื่องจากเป็นพระที่สร้างในยุคแรก ๆ ของหลวงปู่เผือก และมีประสบการณ์เล่าขานมากมายทำให้พระผงขุดสระโดยเฉพาะพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่องค์ที่สวยสมบูรณ์ มีค่านิยมสูงในตลาดพระเครื่อง และเป็นที่ต้องการของนักสะสมอย่างยิ่ง